สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ พาลงไปเบิ่งทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ เลาะทุ่งกันมันยังไม่ทันได้ไปไสนะคะ ลงมาสูบอากาศบริสุทธิ์ พาลงมาเก็บหญ้ากับน้องบอย น้องบอยมาตัดหญ้าให้วัวกับพ่อ ข้าวก็ยังบ่ทันได้มานดอก มันเป็นข้าวกลาง จักทางแล้วบอย มาตัดหญ้าให้วัวจ้า กวาดเบิดแล้วเนี่ยนะ ฮะ กวาดแล้วกวาดแล้ว โอ้ย ไป ครับ อ้าว
สบายดีป่าลุง
คันใด จอดไปหาแล้วพองว่ะ
ฮะ
คันนี่บักง่ายๆบ่ตัด จอดมันหนีแล้ว
ไว้ไปเทิงนี้ก่อนมันจมน้ำ
เออมาพี่ พี่พี่มาหมมันแห้งพี่ พี่หมมันแห้งพี่
มันดับแล้ว
พอ ใกล้จะเต็มแล้วอุ๊ยพ่อเป็นผู้ตัด เรียกมันด่าใกล้ๆอะเจ้าโอ้คือเจ็บตาข้างนี่วะอ๋อเจ็บตาเลยข้างมามากวดกวดกวดโฮมกันเก็บค่ะหน้าใหญ่บ่ลงมาหรือบ่อย่างไรใส่แม่ขายของกวาดที่หุบเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนชุดอยู่บ่ทันได้อาบน้ำเฮ็ดแต่น้ำมาลาเช็ดมาว่าซุไปฮอดไสแล้วนางว่าเออ พุดเด้งลงไปอย่างนั้นน่ะ เต็มแล้ว มันเต็มแล้ว หนักเลยบอย ข้าวก็ยังบ่ทันอันนั้นอยู่ บ่ทันมานอยู่ บอกเลยว่ามันหนักแล้ว มันหนักแล้ว กวาดบ่เบิด เจ็บตาเด้ ว่ามันคันมันก็เจ็บจ้ะ โอ้ยเฮีย โอ้เจ็บตาใช่บ่ พอแล้ว เหยียบลง เจ้าขึ้นก่อนหรือว่าสิ ฮุบอีกบ่ เหยียบลงแล้วไป สตาร์ทเครื่อง บ่ต้องสตาร์ทบ่ เด้พอมึงเช้าไป พอมึงเช้าแล้ว เต็มแล้ว
ทางมาลูก
ถังมาดู
ทางมากับพระ มันล่มมันมาบ่ได้
มาอ่ะ คือเจ็บตานี่นะ
เจ็ด ขาดเนี่ย
ตัวนี้ก็เจ็บตา เบิดแล้ว
ยัง ปวดแล้วล่ะ
ก็ขั้นเดียวนั่นแหละ
ทางก็มันล่มหมดแล้ว
อ้าวพอลูกมันกวาด สองพ่อลูกมันกวาด
เข้ามา
สิเข้าไปยัง นะพอดี นี่ก็เหตุมันบ่อย นี่นี่นี่ เสียงนกตุ้งเด้ ตรุ่งตรุ่งตรุ่งนก นกกระตุ้งกระตุ้ง มื้อนี้คือสิบ่ตกดอกเนาะฝนเนาะ มันบ่เบิดบ่บอยมันเบิดแล้วก็เดี๋ยวว่า แดดส่อง แดดออกแล้ว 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 เร็วๆ จะไปอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวเจ๊สีมารอ ไปก่อนเด้อ พี่น้องคะคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวเจ๊ก็จะไปหาอาบน้ำก่อนนะคะ ให้น้องบอยขับรถขึ้นทีหลังนะคะ หญ้าเราก็พอแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณานะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปขึ้น กลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย